สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เรามาพักกันที่ Sri Panwa นะคะ กับห้องพูลวิลล่า 1 ห้องนอนค่ะ วันนี้เราพัก 3 คืนด้วยกันนะคะ อันนี้วิลล่า 4 ค่ะ เดี๋ยวพาชมห้องกันนะคะ พอเดินเข้ามาในวิลล่านะคะ ซ้ายมือนะคะ จะเป็นโซน living ค่ะ ถอดรองเท้าก่อน โอเค อันนี้นะคะเป็นโซน living แต่จริงๆแล้วนะคะ สามารถ set up เป็นที่นอนได้นะคะ เพราะว่าในนี้เนี่ยมีห้องน้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ มีทีวีให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องน้ำนะคะ แล้วก็ walk-in closet ของที่นี่นะคะ ก็จะมี 1 ซิงค์ล้างหน้านะคะ แล้วก็มีโถส้วมให้ 1 นะคะ แล้วนี่ก็จะมีห้องอาบน้ำให้ด้วยค่ะ เนื่องจากว่าตรงนี้เขาเซตให้เป็น living area นะคะ ด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นโซนของมินิบาร์นะคะ มินิบาร์ที่นี่นะคะเขาให้เราหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟที่เห็นในคลิปนะคะ ให้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็ขนม snack ต่างๆ แล้วมีสามารถทำอาหารได้จริงๆนะคะ แล้วก็มีไมโครเวฟด้วย เรามาเปิดดูตู้เย็นกันดีกว่าค่ะ ตู้เย็นในนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะให้ทุกอย่างนะคะ มีขนมคิทแคทนะคะ แล้วก็น้ำต่างๆนะคะ แล้วมีเบียร์2ขวดนะคะ แล้วส่วนไวน์ข้างล่างเนี่ยเขาไม่รวมให้ค่ะ เดี๋ยวเราออกมาดูข้างนอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวนะคะ แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะของในห้องนะคะ 1.3 เมตรนะคะ ข้างนอกนะคะก็จะมีเตียงนอนให้นะคะ 2 เตียงด้วยกันนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นมุมพักผ่อนนะคะ สามารถนอนได้เล่นได้ โอเค เดี๋ยวเข้ามาอีกหลังหนึ่งนะคะ มันจะเป็นห้องนอน โอเคค่ะ ชมห้องนอนกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นห้องนอนนะคะ และด้านหลังของเตียงนะคะ ก็จะเป็นโซนของโต๊ะทำงานค่ะ นี่สามารถนั่งทำงานตรงนี้ได้นะคะ และถัดมาเป็นเล่นระดับนิดนึงตรงนี้ก็จะเป็น living นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามากับลูกตัวโตแล้วนะคะ สามารถเซตตรงนี้ให้เป็นที่นอนของเด็กได้ เช่นกัน มีทีวีนะคะ ที่เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ โอเค และทุกห้องของเรานะคะ มันก็จะมีวิวเป็นทะเลแบบนี้สวยงามนะคะ แล้วก็วิวพูลของเราค่ะ เข้ามาส่วนของห้องน้ำแล้วนะคะ ก็จะเจออ่างแช่ตัวอากุชิตรงนี้ อากุชิ เป็นอากุชิไปแล้วจากุชิ โอเค ตรงนี้นะคะ ตีฟองได้สนุกแน่นอนนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมี 2 ซิงค์ล้างหน้าให้นะคะ ครบครันนะคะ ค่ะตรงนี้ นิดนึงนะคะ ตรงนี้มันก็จะแคบนิดนึงค่ะ มันก็จะเป็นแบบมีซอกเข้าไปนะคะสำหรับเก็บกระเป๋าต่างๆ แล้วก็แขวนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นห้องอาบน้ำแล้วค่ะ ห้องอาบน้ำตรงนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถซาวน่าได้ด้วย มันซาวน่าได้ด้วยและใช้ได้จริงๆนะคะ มีเจ้าหน้าที่แนะนำนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา มาดูตรงนี้ดีกว่า ในห้องอาบน้ำของเรานะคะ สามารถเดินทะลุมาที่ในโซนของพูลได้นะคะ แล้วก็ข้างนอกเนี่ยก็จะมี rain shower สำหรับอาบน้ำข้างนอกได้ด้วยนะคะ โอเค เราจบการรีวิวกันดีกว่าเนาะค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปทานข้าวแล้วนะคะ เพิ่งมาเช็คอินวันแรกนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาชมนะคะ รายการของเรานะคะที่ YouTube นะคะ แล้วก็ทริปหน้านะคะ ครั้งหน้าอีก 3 วันจากนี้จะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ